สวัสดีค่ะ พี่รัตน์คนท้องถิ่นค่ะพี่รัตน์คนท้องถิ่นนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องพี่รัตน์คนท้องถิ่นค่ะ ขอบคุณนะคะที่ แวะเข้ามาทักทายกันนะพี่รัตน์ก็เล่าเรื่องคนท้องถิ่นต่อนะคะแล้วแต่เรื่องนะ แต่ละวันอาจจะไม่ตรงกัน อาจจะตรงใจใครบางคน อาจจะไม่ตรงใจใครบางคนก็ทำใจ <laughs> ก็ทำใจนะคะเราวันนี้ วิรัตจะมา พูดถึงเรื่องท้องถิ่นนะคะก็พูดถึงเรื่องของท้องถิ่นมีหลายเรื่องมากนะคะ มีหลายเรื่องมากเราเล่าให้ฟังเป็นเรื่องๆแต่ละวันแต่ละวันอาจจะไม่ซ้ำกัน ใครที่อยากจะทำงานท้องถิ่นนะคะ ก็ติดตามพี่รัตได้นะคะ ในส่วนของ คน อะไรนะเขาเรียกว่าที่เพิ่งจบหรืออะไรเงี้ยนะที่อยากทำงานนะคะก็จะต้องตรงกับสาขาที่เราเรียนแล้วก็ หลักสูตรที่อะไรนะกพรับรองนะ จบมหาลัยที่กพรับรองด้วยนะคะ ในส่วนของ เราจะสอบตำแหน่งไหนสอบตำแหน่งไหนอะไรบ้าง ก็ดูตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะคะว่าเราจะสอบอะไรได้บ้าง บางคนจบแต่ละอันก็ไม่ใช่ว่าสอบได้ทุกอย่างนะคะ จบสาขานี้คุณจะต้องไปสอบนี้นะคะ สมมติว่า เราจบ รัฐศาสตร์ แต่เราจะไปสอบบัญชีนะเราไม่มีหลักอะไรนะบัญชีเลยเราก็สอบไม่ได้นะคะ ไปสอบไม่ได้เขาต้องจบบัญชีมากี่อะไรนะ กี่หน่วยกิตก็ว่ากันไปนะ เป็นธุรการจบ คอมพิวเตอร์กี่หน่วยกิตก็ว่ากันไป อันนั้นเป็นเกี่ยวกับคุณสมบัติของการไปสอบเนาะก็เราก็ดูนะว่าเราจะสอบตำแหน่งไหน เราก็อ่านกฎอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับตำแหน่งนั้น แต่ที่หลักๆก็คือความรู้ความสามารถทั่วไปจะต้องผ่านก่อนนะคะ ความรู้ความสามารถทั่วไปบอกแล้วว่าสอบ2ภาคใช่เปล่า ความรู้ความสามารถทั่วไปและความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะเขาเรียกภาคกภาคขส่วนภาคคคือการสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะดูคะแนนจากที่เราสอบอะค่ะก็จะไม่นั่นเท่าไรดู ว่าเราตอบคำถามได้ไหมอะไรแค่นั้นคือเหมือนกับว่าแค่เราคุยได้ไหมส่วนความรู้เขาก็ยังไม่ได้ มากมายในส่วนของการสอบสัมภาษณ์ข้อคนะเอาไว้ก่อนกขคเขาเรียกกขคนะขอ อันแรกคือกนะกคุณจะต้องสอบกให้ได้ก่อน เขาถึงจะตรวจขของคุณนะคะ ตรวจถ้าขอผ่านคก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงคือ ขอให้เราสื่อสารกันได้เท่านั้นแหละค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีประสบการณ์ก็ยิ่งง่ายใหญ่เลยนะคะ เรามาเน้นที่กอกันนะคะ มาเน้นที่กอภาคกอนะ ภาษาไทย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ ความรู้รอบตัว ความรู้รอบตัว สำคัญมากนะคะความรู้รอบตัวนี้คือบางทีเราไม่ต้องอ่านนะเราอาจจะดูทีวีดูอะไรรายการหรืออ่านอาจจะอ่านหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าความรู้รอบตัวจะออกจากหนังสืออย่างเดียวนะ ออกจากรายการทีวีด้วยออกจาก ข่าวสารบ้านเมืองทั่วไปอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับ สมมตินะคนท้องถิ่นเราจะไปอยู่ท้องถิ่นไหน เราต้องรู้จักตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะในความรู้ความสามารถทั่วไปนะ พี่รักเคยไปสอบที่สุพรรณเล่าเรื่องสุพรรณนะคะ เขาถามว่าสสจังหวัดสุพรรณมีกี่คน พี่รัฐเป็นคนอุดรค่ะ พี่รัฐเป็นคนอุดรไปสอบสุพรรณนะคะ พี่รัฐตอบไม่ได้ค่ะ ถามว่าข้อสอบข้อนี้ยากไหมคะยากไหมคะ สำหรับคนสุพรรณ <laughs> สำหรับคนสุพรรณสอบก็ตอบข้อนี้ยากไหมคะ อันนี้เป็นความรู้ความสามารถทั่วไปนะ พี่รัฐทำไม่ได้ค่ะ <laughs> พี่รัฐทำไม่ได้พี่รัฐไม่รู้ว่าสสจังหวัด สุพรรณบุรีมีกี่คนนะคะ อันนี้เล่าเรื่องความรู้ความสามารถทั่วไปนะแล้วก็เขาถามหลายๆอย่างที่เป็นจังหวัดนี้คำขวัญว่ายังไง นะจังหวัดสุพรรณบุรีโอ้ยก้อยก็ไม่รู้อะไรแล้ว <laughs> อันนี้ความรู้ความสามารถทั่วไปไอ้ที่เรา ไม่ได้หายากนะคะความรู้พวกนี้นะคะหาง่ายส่วนคณิตศาสตร์ก็จะยากหน่อยแต่ว่ามันมีในหนังสือที่เราอ่าน หนังสือเราอ่านแล้วก็ประสบการณ์ที่เราเรียนมาอันเนี้ยมันก็ได้ภาษาอังกฤษก็ที่เราเรียนมาใช้แปลศัพท์แปลอะไรต่อคำพูดภาษาไทยถามว่าหลายคนบอกว่ายากเพราะว่าการใช้คำพูดที่เป็นภาษาราชการภาษาราชการนะคะเขาก็จะให้หัวข้อเป็นคำพูดเรียนหนังสือราชการเนาะให้เราต่อคำพูดแล้วเว้นวรรคไว้ให้ว่าเราจะ ให้ใช้คำว่าอะไรขอมอบไออะไรแก่แด่ อะไร ประมาณนี้นะคะคือการต่อคำพูดที่ถูกต้องในภาษาราชการนะก็ เราก็ทำได้นะเพราะเราอ่านหนังสือ <laughs> อ่านหนังสือนะคะอ่านหนังสือไอ้พวกนี้มันจะมาจากหนังสือนะส่วนภาษาไทยคณิตศาสตร์เนี่ย ภาษาอังกฤษก็จากที่เราเรียนมาแล้วก็ในหนังสือนั่นแหละในหนังสือ คอมพิวเตอร์ทำคอมพิวเตอร์ถามสำหรับพี่รัฐนะพี่รัฐ ก็ยากอยู่เพราะว่าพี่รัฐ เป็นคนรุ่นเก่า <laughs> คนรุ่นเก่าแล้วเราก็ไม่ได้จบสาขา เราไม่ได้จบอะไรนะวิชาชีพมานะเราจบ อะไรอะ มัธยมอะมาจบมัธยมเราไม่จบวิชาชีพคอมพิวเตอร์เรา ยังกระตอกแต่นะแต่เราก็ อย่างอื่นเราได้ <laughs> อย่างอื่นเราได้ <laughs> อย่างอื่นเราได้เราก็โอเค ถือว่าผ่าน 60% ก็ รอบแรกนะ หมายถึงกขนะกนะภาคกความรู้ความสามารถทั่วไปผ่าน 60% เราก็ผ่านมาได้ แล้วก็มา ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะภาคขอภาคขอ มันก็จะมาเกี่ยวกับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วนะระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องอ่านนะคะ อ่านมากๆด้วย นะคะ อ่านมากๆด้วย คือ เราจับประเด็น มีพี่รักก็อ่านเกณฑ์ข้อสอบนะคะ อ่านเกณฑ์ข้อสอบก็อ่านหลายเล่มก็อ่าน แต่ข้อสอบบางข้อนะ คือ ไม่น่าออก <laughs> ไม่น่าออกยังออกอะค่ะ <laughs> ไม่น่าออกยังออกนะ ใช้คำพูดทุกคำในกฎหมายฉบับนั้นนะคะ คือไอ้ที่เก่งก็มีแหละ ไม่ใช่ไม่มีนะ เราเก่งเก่งเก่งก็มีส่วนที่เราไม่ได้เก่งอ่ะ เพราะว่าเราอ่านหนังสือเราต้อง มันก็คือมีข้อสอบตัวอย่าง แล้วก็ไอ้ที่เขาให้เน้นอะไรเงี้ยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะอาจจะว่าสมาชิกสภา หมู่บ้านละกี่คนนะคะซึ่งกฎหมายเก่าเขาให้2คนนะกฎหมายใหม่เขาให้คนเดียวเนี่ยเราก็อาจจะสับสนได้นะ ก็คนที่จะสอบนะเตรียมตัวนะคะ อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับพรบจัดตั้ง อ่านทุกตัวเลยนะคะ <laughs> อ่านทุกตัว เวลาโดนตรงหัวเลยตรงหัว เขาเรียกว่าที่เปิดมาพรบจัดตั้งนี้ชื่อพศ ฉบับที่ประกาศใช้วันที่มีผลวันที่อะไรเงี้ยค่ะโดนตั้งแต่ต้นเลยนะคะอันนี้เราไม่ได้เก่ง <laughs> เราไม่ได้เก่ง เราก็ไปเก่งอย่างอื่นแต่ บางอันเราก็ได้บางอันเราก็ไม่ได้ซึ่งมันถามว่ายากไหมมันไม่ยากนะคะเพราะว่ามันตายตัวอยู่แล้วกฎหมายถ้าคนอ่านนะ ตายตัวอยู่แล้วคือตัวเนี้ยเนี่ย พอเราข้อนี้ มาตรานี้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ คือถ้าคนอ่านหนังสือ ภาคขอ เนาะ ภาคขอความรู้ความสามารถทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมายนะ จะ ต่อนะคะต่อ <laughs> พอดีมีโทรศัพท์เข้าขออภัยด้วยนะคะต่อ ขอต่อ <laughs> เราถึงไหนกันแล้ว เรื่องภาคขอเนาะกฎหมาย ถาม กฎหมายงานสารบัญนะคะ งานสารบัญพี่รัฐเล่าตัวอย่างที่เราเคยผ่านมานะ ถามว่าซองที่ใช้นะคะจะมีซองน้ำตาลซองขาวซองอะไรก็ว่าไปซองที่เราใช้ <laughs> ขนาดเท่าไหร่คะขนาดเท่าไหร่คุณต้องไปดูขนาดนั้นเลยนะคะ ซึ่งพี่รัฐไม่ได้มาจากตรงนี้ไม่ได้มาพื้นฐานเราไม่มาตรงนี้เราทำงานที่กรุงเทพเราทำงานโรงงานเราไม่ได้รู้มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยนะคะ ถามขนาดนั้นนะซองคุดนี้ใช้กับสำหรับหนังสืออะไรคุดนี้ใช้สำหรับหนังสืออะไร ต้องขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะก็ วันนี้ฝากไว้ก็ เท่านี้ก่อนวัน ต่อไปก็คุยกันต่อนะคะติดตามพี่รัฐไว้นะคะเรื่องท้องถิ่น มีหลายเรื่อง